กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผม คนคีรี ขอเสนอเรื่องเล่าผจญไพร ตอน
เสนอเรื่องเล่าปนสารคดีเกี่ยวกับเทือกเขาในเมืองไทย ตอนที่ 1 เทือกเขาแดนใต้ ผืนป่าดิบชื้น หลังคาของด้านขวานทอง ท่านผู้ฟังครับ แม้ภาคใต้ของไทยจะเป็นที่รู้จักในนาม ดินแดนแห่งทะเล แต่ความจริงแล้ว ความชุ่มชื้นเขียวขจีของที่นี่ มีต้นกำเนิดมาจากขุนเขาที่ทอดตัวยาวจากเหนือจรดใต้ เทือกเขาเหล่านี้เป็นต้นน้ำของสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือเป็นบ้านของพันธุ์พืชและสัตว์ป่าหลายหมื่นสายพันธุ์ ที่อาศัยอยู่ในผืนป่าดิบชื้นเหล่านี้มาหลายล้านปี วันนี้ช่องคนคีรี ขอพาคุณเดินทางเข้าสู่เทือกเขาหลัก 5 เทือกเขาในภาคใต้ และทำความรู้จักกับผืนป่าที่ยังมีชีวิต จากต้นไม้สูงใหญ่ถึงทากตัวจิ๋วทุกชีวิตล้วนมีบทบาทในป่าผืนนี้ เริ่มกันที่เทือกเขานครศรีธรรมราช ป่าต้นน้ำของแดนใต้ โดยเทือกเขาทิวเขานครศรีธรรมราช มีลักษณะตั้งเป็นแกนกลางของคาบสมุทรไทย ภาคใต้ตอนกลาง ทอดตัวในแนวเหนือจรดใต้ โดยเริ่มจากเกาะต่างๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือเกาะเต่า เกาะนางยวน เกาะพะงัน เกาะสมุย เกาะกระเต็น และมีบางส่วนที่จมลงไปในทะเล เรียกส่วนนี้ว่าช่องแคบสมุย โดยมาโผล่ขึ้นที่อำเภอดอนสัก เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี และอำเภอขนอม เขตจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง โดยทิวเขาที่ผ่านเขตจังหวัดพัทลุงและตรัง ถือเป็นที่กั้นเขตแดนระหว่างสองจังหวัดนี้ มักเรียกอีกชื่อว่าทิวเขาบรรทัด จากนั้นแนวทิวเขาทอดยาวลงไปยังเขตแดนระหว่างจังหวัดสตูลกับประเทศมาเลเซีย โดยบรรจบกับทิวเขาสันกาลาคีรีที่ภูเขาซีนา จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นเขตแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับมาเลเซีย มีความยาวประมาณ 460 กิโลเมตร โดยมีพื้นที่ป่าดิบชื้นกว่า 1.5 ล้านไร่ มีจุดสูงสุดคือยอดเขาหลวง 1,835 เมตร ในอุทยานแห่งชาติเขาหลวงกว่า 570 ตารางกิโลเมตร ทิวเขานครศรีธรรมราชเป็นทิวเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ทางตะวันออกของทิวเขาภูเก็ต และเป็นแกนของคาบสมุทรมาลายูต่อลงไปอีกแนวหนึ่ง ทิวเขานี้กั้นที่ราบสุราษฎร์ไว้ตอนกลาง โดยมีภูเขาลูกโดดๆแทรกอยู่เป็นตอนๆ มีความสูง 200-600 เมตร มีเขาพนมเบญจาสูง 1,404 เมตร เป็นเขาหินแกรนิต สำหรับทางตอนเหนือของเทือกเขานครศรีธรรมราชมียอดสูงหลายยอดที่มีความสูงมากกว่า 1,000 เมตร ส่วนตอนกลางและตอนใต้ยอดไม่สูงนัก ทิวเขานครศรีธรรมราชมียอดเขาที่สำคัญและยอดเขาสูงสุดได้แก่ เขาหลวง อยู่ในเขตอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช สูง 1,835 เมตร ยอดเขาฟ้ามีอยู่ในเขตอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช สูง 1,654 เมตร เขาหนองอยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี สูง 1,530 เมตร เขาบรรทัดอยู่ในเขตจังหวัดตรังและจังหวัดพัทลุง สูง 1,350 เมตร เขาเหม็นอยู่ในเขตอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สูง 1,309 เมตร เขาเจ็ดยอดอยู่ในจังหวัดพัทลุง สูง 1,200 เมตร เขาสอยดาวอยู่ในเขตจังหวัดตรัง สูง 993 เมตร เขาซีนาอยู่ในเขตจังหวัดสตูล สูง 740 เมตร แนวทิวเขานครศรีธรรมราช เป็นทิวเขาที่ใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดในภาคใต้ และเปรียบเสมือนเป็นหลังคาสีเขียวของภาคใต้ เพราะมีสภาพเป็นป่าดงดิบชื้นและป่าดิบเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยและของโลก ทิวเขานี้มีแม่น้ำที่สำคัญได้แก่แม่น้ำตาปี ไหลสู่อ่าวบันดอน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความยาว 230 กิโลเมตร แม่น้ำตรังไหลสู่ทะเลอันดามันที่จังหวัดตรัง มีความยาว 175 กิโลเมตร แม่น้ำปากพนังไหลลงสู่อ่าวนคร จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความยาว 146 กิโลเมตร แม่น้ำกลายไหลลงสู่อ่าวไทยมีความยาว 80 กิโลเมตร โดยเป็นพื้นที่ป่าเบญจพรรณปกคลุมด้วยต้นยางนา ตะเคียนทอง เต็ง รัง และบัวผุด รัฟเลเซียเคอรี่ที่สุดในโลก ใต้เรือนยอดมีเฟิร์นหลากชนิด มอส ไลเคน และกล้วยไม้ป่า เป็นบ้านของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สมเสร็จ เลียงพา ชะนีมือขาว หมีควาย ข่างแว่นถิ่นใต้ มีนกเช่นนกเงือกดำ นกแต้แล้วท้องดำ นกกระรางหัวงอก สำหรับสัตว์เลื้อยคลานได้แก่งูจงอางหรือบองหลา งูเห่า งูหลาม ตะกวด กิ้งก่าเขาหนาม มีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกคือ เขียดวาบ อึ่งอ่างเขียว มีทากดูดเลือดเช่นทากเสือ ทากดำ มีหอยดิน หอยทากเปลือกพาง และสัตว์เล็กอื่นๆ เช่น หนูริงภูเขา กระรอกบิน และปลิงป่า
สำหรับเทือกเขาถัดไป คือเทือกเขาบรรทัด เป็นเทือกเขาที่ตั้งอยู่ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด มีความกว้างกว่า 791,847 ไร่ กินพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล และจังหวัดสงขลา มีความสูงสลับซับซ้อนค่อนข้างมาก อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ระหว่าง 100 ถึง 1,350 เมตร สภาพป่าในเทือกเขาบรรทัด มีความแตกต่างกันอยู่สองลักษณะ คือป่าเขาหินปูน และป่าดงดิบชื้น ซึ่งคิดเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เกือบ 80%ปกคลุมด้วยอินทรีย์วัตถุ ซึ่งเป็นซากของใบไม้กิ่งไม้จำนวนมาก ส่วนป่าเขาหินปูนจะพบเพียงบริเวณตามแนวภูเขาที่เป็นเขาหินปูนเท่านั้น ด้านทรัพยากรสัตว์ป่า เนื่องจากสภาพป่าส่วนใหญ่เป็นป่าดงดิบชื้น นอกเหนือจากกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทต่างๆ เช่น กวางป่า ค้างคาวขอบหูขาว ค้างคาวขอบหูดำ หนูขนเสียน และหนูหวายแล้ว ยังจะพบสัตว์ประเภทสะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน และปลาน้ำจืด ในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำ เช่น น้ำตก หรือแอ่งน้ำต่างๆ เช่น กบ จำนวน 16 ชนิด วงอึ่งจำนวน 7 ชนิด กิ้งก่า จิ้งเหลน และงูอีก 60 กว่าชนิด และวงปลาน้ำจืดต่างๆ เช่น วงปลารากกล้วย วงปลาแขยง และวงปลาช่อน ภูมิอากาศภายในเทือกเขาบรรทัดจะมีเพียง2ฤดู คือฤดูฝนและฤดูร้อน ช่วงที่อุณหภูมิต่ำสุด คือเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม และช่วงที่อุณหภูมิสูงสุด คือเดือนมีนาคมถึงเมษายน นอกจากนี้ยังมีน้ำตกกว่า 30 แห่ง รายล้อมเทือกเขาบรรทัด เช่น น้ำตกโตนเต๊ะ น้ำตกไพรสวรรค์ น้ำตกสายรุ้ง น้ำตกไพรวัน น้ำตกมโนรา น้ำตกนกรำ น้ำตกวังตอ น้ำตกโตนแพรทอง และน้ำตกหนานซ้าเป็นต้น ซึ่งน้ำตกเหล่านี้มีน้ำไหลตลอดปี ซึ่งเป็นดัชนีบอกความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งเทือกเขาบรรทัดได้เป็นอย่างดี เทือกเขาถัดไปเป็นเทือกเขาที่อยู่ฝั่งตะวันตกของภาคใต้ คือเทือกเขาภูเก็ต หลังคาแห่งไข่มุกอันดามัน เทือกเขาภูเก็ตเป็นเทือกเขาที่แยกออกจากเทือกเขาตะเนวสี ตั้งแต่จังหวัดชุมพร บริเวณแม่น้ำปากจั่นลงไปทางใต้ เป็นแนวทอดไปในแหลมมาลายู ไปเชื่อมต่อกับเทือกเขานครศรีธรรมราช และเทือกเขาสันกาลาคีรีในจังหวัดสตูล จากนั้นเป็นเทือกเขาที่ทอดยาวลงไปในทะเลอันดามัน เกิดเป็นเกาะภูเก็ต จึงให้ชื่อว่าเทือกเขาภูเก็ต และเนื่องจากว่าเทือกเขานี้ผ่านจังหวัดระนอง จึงได้ชื่อว่าเทือกเขาระนอง เทือกเขานี้เป็นสันปันน้ำลงสองฟาก คือด้านอ่าวไทย และด้านทะเลอันดามันของมหาสมุทรอินเดีย ทางด้านอ่าวไทยมีลำน้ำที่ไหลลงสู่อ่าวไทย อาทิ คลองสวี แม่น้ำหลังสวน และแม่น้ำคีรีรัตน์ไหลลงสู่อ่าวไทยบริเวณอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางด้านมหาสมุทรอินเดียมีแม่น้ำการบุรี หรือคลองปากจันและคลองสะอุ่นไหลมาบรรจบกัน และลำน้ำตะกั่วป่าไหลลงสู่ทะเลอันดามัน เทือกเขานี้มียอดเขาสูงที่สำคัญ ยอดเขากระทะคว่ำสูง 1,092 เมตร ภูเขาปลายบางโต๊ะสูง 1,047 เมตร ภูเขาทั้งสองลูกนี้อยู่ตอนเหนือของจังหวัดพังงา ภูเขาพระมีความสูง 1,106 เมตร อยู่ในเขตอำเภอคอเขาจังหวัดพังงา ภูเขาหลังคาตึก สูง 1,272 เมตร อยู่ในเขตอำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ยังมียอดเขาที่สูงเกิน 1,000 เมตรอีกหลายยอด แต่ไม่มีชื่อเรียกกัน ทิวเขาภูเก็ต กั้นเขตแดนระหว่างฟากตะวันตกกับฟากตะวันออกของ 4 จังหวัดในภาคใต้ กล่าวคือทางตอนเหนือกั้นจังหวัดชุมพร อยู่ด้านตะวันออก กับจังหวัดระนอง อยู่ทางด้านตะวันตกของแหลมมาลายู โดยมีพันไม้เด่นคือ ต้นยมหอม กระเพาะป่า ละไมป่า และพืชสมุนไพรพื้นบ้าน เช่น เพกา กระชายป่า กระเจียวภูเก็ต มีสัตว์ป่าเด่นๆในป่า เช่น ลิงกัง กระจงป่า เม่นหามพวง นกเขาชวา นกปรูตอดสวน นกจาบคา งูเห่า งูปล้องฉนวน ตุ๊กแกภูเก็ต เขียดตะปาด ทากเหลือง และหอยน้ำตกเปลือกหนา และผีเสื้อปีกแฉก ด้วงหนวดยาว
สำหรับใต้สุดของประเทศไทย ติดเขตแดนมาเลเซีย เราจะพบเทือกเขาสันกะละคีรี ที่โยงใยจังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี มีมากกว่า 2.5 ล้านไร่ ป่าสนกับป่าดิบชื้น ปะปนในแนวลาดเขา ต้นยางแดง กาหลงป่า หวายดง กล้วยไม้หางช้าง บัวผุดสีแดงประปราย มะเม่า ลูกเนียง ใบมันปู ณ ที่นี่เราจะได้เห็นสมเสร็จและเลียงผาออกหากินยามค่ำคืน นกเขาแมว นกกระปูดและนกบั้งรอกใหญ่ ส่งเสียงพยากรณ์ฝน งูเห่ามาเล งูปล้องทอง เต่าดำ กระรอกแดง เขียดสวน เขียดต้นไม้สะท้อนสายฝนบนใบไม้ ในซอกโขดหินและผิวดิน มีทากน้ำตาล หอยป่าหลังลาย แมลงปีกแข็ง ด้วงกวาง แมงป่องหนีฝนในโพรงไม้ มวนป่า และผึ้งโพรง สำหรับเทือกเขาที่คาบเกี่ยวระหว่างภาคใต้และภาคตะวันตกของประเทศไทย คือเทือกเขาตะนาวศรีตอนล่าง โดยเริ่มในอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงไปถึงสุดเขตระนอง มีพื้นที่กว่า 800,000 ไร่ เป็นพื้นป่าเบญจพรรณสลับป่าดิบเขา เต็งผา พยุงดอย หวายลิง มะม่วงป่า มีฝูงชะนีแก้มขาว ลิงลม หมีหมา หมูป่า กระรอกป่าน้อย ปีกนกตามยอดไม้ นกเงือกคอแดง นกกก นกคุ้มภูเขา เต่าป่า และงูสามเหลี่ยม เขียดหางไหม้ อึ่งน้ำตาล ทากเขา หอยโข่งดิน ทากเปลือยสีดำสลับลาย แม้ภูมิอากาศภาคใต้จะร้อนชื้นไม่เปลี่ยน ฤดูฝนยาวนาน แต่ขุนเขาเหล่านี้กลับดึงเก็บความชื้น สร้างฝนหล่นใส่ยอดไม้ ให้รากค้ำไว้ไม่ให้แห้งเหี่ยว ป่าไม้ใหญ่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ปล่อยออกซิเจนเต็มปอด สัตว์ทุกตัวไม่ว่าจะใหญ่ลายพรางหรือเล็กจิ๋วใต้ใบไม้ ต่างสลับสับเปลี่ยนบทบาทในการขยายพันธุ์พืช ควบคุมประชากรหนึ่งให้ไม่ล้นเกิน และรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ ผืนป่าภาคใต้จึงไม่ใช่แค่ที่ท่องเที่ยว แต่คือ บ้านของชีวิตนับไม่ถ้วน เมื่อใดคุณได้ยินเสียงนกเงือกร้อง หรือพบรอยตีนสมเสร็จบนโคลนริมธาร นั่นคือการย้ำเตือนว่า ใต้เงาขุนเขา ธรรมชาติยังเติบโต และยังรอให้เราเข้าไปดูแล หากคุณชื่นชอบบทความแนวสารคดีธรรมชาติแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube คนคีรี เพื่อรับฟังเรื่องราวในตอนต่อไป